จะหล่นเข้าข้างทางฮะ หลับ
เฮ้ยคุณหลับในเหรอ
ใช่ ผมก็เลยต้องพอดีบังเอิญว่าหันไปเห็นอ้าวมีสินธรก็เลยหยิบมากิน
ก็เลยไม่หลับ
ไม่หลับแล้วกินตลอดทางเลยคราวนี้
มันไม่เกี่ยวอะไรกับง่วงหรอก
<laughs>
มึงติดแดก
โอ้ยเมื่อวานเพลียไม่ไหวง่วง จะเข้าข้างทางหลายรอบ
10.3 ก็ยังไม่รอดอ่ะจิม
ครับ
คือตอนนี้เนี่ย145ที่19417นะ
ครับ
อันดับ2 1289551นะครับอันดับ3ก็คือ นนทวัฒน์วิจิตรเนตร 9732สุเมธเวียงจันทร์นี่ 9888คือเวลามันต้อง9ครับ
อืม ครับ ครับ คันนี้130ครับวราวุฒิ โทวันนังครับหรือว่าอั๋น คุณชิรีแมปช่างแจ็คบางยาแพรก แรก 10.3 เพราะฉะนั้นรันนี้ต้องเร็วกว่า 10.3 สิ อุทยาน
ผมว่า 10.1
9.835 ครับ
9.835 มาเป็นอันดับที่ 4 เลยครับอย่างไม่เป็นทางการครับ
โอ้โห เอาแล้ว
มาเป็นอันดับที่ 4 อย่างไม่เป็นทางการครับ
ครับ
ไม่กลับบ้านแล้วครับมีกลับบ้านไปหลายคนครับตื่นตี
นั่น
5วิ่ง 10 โมง 10 โมง 15กลับแล้วครับ
<laughs>
โอ้ยตายละ
นั่น